สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมบ้านสวยหลังใหญ่ๆ พร้อมที่ดินบนเนื้อที่โฉนด สองร้อย ตารางวา จะเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับแหล่งความเจริญ อยู่ใกล้โรงพยาบาลโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรยังไงก็ดูบ้านสวยๆงามๆเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ ดูกันแบบเพลินๆไม่ต้องไปคิดอะไรกันมาก แต่ว่าท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน และก็มีพื้นที่ในการที่จะมาใช้สอยประโยชน์ มาปลูกพืชผักสวนครัวก็ดี หรือว่าจะมาทำเป็นสวนดอกไม้สวยๆงามๆยังไงลองพิจารณาบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขนาด แปดคูณสิบ เมตร ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงและ หนึ่ง ห้องหอคอยนะครับ และในส่วนของประตูบ้านทุกบานจะทำจากไม้สักแท้ ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทุกห้องครับ บ้านหลังนี้สร้างมาแล้วประมาณ หก ปี บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบ หมู่ที่สอง ตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้ มีไฟฟ้าประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมครับ แปลงที่ดินจะอยู่ติดถนนสาธารณะ หน้ากว้าง สิบแปด เมตร ลึกเข้าไปด้านท้ายแปลง สี่สิบสี่ เมตร ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามครับ ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมครับที่ดินบริเวณนี้เป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร จะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลโนนสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีโนนสูง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร และจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟโนนสูง สองจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดเทศบาลโนนสูง สาม กิโลเมตร สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับที่มีหนูๆน้องๆกำลังเรียนอยู่ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานี สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูง สามจุดหก กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตร จากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา มายังแปลงที่ดินประมาณ สามสิบแปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของต้องการขายราคา สองล้านสามแสนบาท ราคานี้ถูกอกถูกใจมาต่อรองกันได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะนัดชมบ้าน ขออนุญาตนัดล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันนะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในการที่จะดูบ้านสวยๆหลังนี้ยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวคุณภาคินจะพาไปชมภายในบ้านอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ จะพาเดินชมทีละห้องนะครับด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ฝ้าเพดานด้านบนนะครับ เป็นฝ้าแขวนลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมห้องน้ำนะครับห้องน้ำด้านในนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นะครับ มีสุขภัณฑ์นะครับ พร้อมเลยนะครับแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับด้านนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับของห้องนอนนะครับอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องโล่งๆนะครับนี่นะครับคือห้องน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นห้องครัวนะครับด้านนี้จะมีห้องโล่งๆอยู่นะครับ มองเห็นรอบๆของตัวบ้านนะครับบริเวณนี้ ด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็น ประตูนะครับเพื่อออกไปยังด้านหลังบ้านนะครับ ไปยังบันไดทางขึ้น บริเวณ หอคอยนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นห้องโล่งๆเช่นเดียวกันนะครับ ออกไปยังตัวบ้านบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมภาพรวมอีกรอบนะครับ จากประตูด้านหลังเข้ามานะครับจะเป็นห้องครัว ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ประตูใหญ่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆ ห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องนอนสองห้องนะครับห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับห้องนอนห้องใหญ่ห้องนี้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับเดินทางมาดูบ้านหลังนี้ได้นะครับนัดหมายล่วงหน้านะครับประมาณหนึ่งวันนะครับ เพื่อนำกุญแจมาเปิดนะครับเข้าดูภายในตัวบ้านได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ